3 ขีดเนาะ
ก็บอกให้เขาไปเบิ่ง
อันนี้มันอยู่ในเครื่อง CP เครื่องคอม
ก็ไปเบิ่งในเครื่องคอม
ไปเบิ่งที่
เอา ก็เพิ่มบัญชีก็เป็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จานอั๋นกำลังไลฟ์สดครับ ตอนนี้กำลังโซเหล่กันอยู่ครับ
เพิ่ม
ผู้ติดตามจานอั๋นครับ เห็นเงินเข้าบัญชีของ YouTube แล้วครับ นะ ปั่นยอดวิวกันมันหยดเลยครับตอนนี้ <laughs> สุดท้ายจานอั๋นจะได้ใช้ไหมตังค์เนี่ย
บอกไปเพิ่มบัญชี
โอ้ย
เขาก็ต้องเพิ่มไว้อยู่แล้ว
เอาเพิ่มก็เพิ่มแล้วนี่
โอ้ย บัญชีเจ้าของ ตัวละครเป็นคน
ตอนนี้เราจะเดินทางไปบ้านด่านครับ เพื่อไปตามนัดเราครับ พอดีมีผู้ใหญ่นัดเราไว้ครับ เราก็เลยต้องเดินทางไปครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมจานอั๋นครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ พรุ่งนี้เป็นห่วงเรื่องฝน เพราะดูเรดาร์ฝนแล้ว หนักใจอยู่ครับพรุ่งนี้ วันที่ 31 เป็นภาวนาให้ลมเปลี่ยนทิศออกจากสารคามครับ พยายาม คือไม่อยากจะให้มีฝนเลยครับ พรุ่งนี้จานอั๋นจะเดินทางไปสักสายๆ ครับ ที่สารคามครับ ก็ไปเจอกันที่หน้างานครับ จานอั๋นไปคนเดียวครับ <laughs> น้ำมันสักกันหน่อย โอ้ย 38 เอ้ย 34 บาท 95 สตางค์
มันก็แพงแล้วเนาะ มันอยู่บ้านนอกเนาะ
มันบ้านนอก
เว้ย อิหยังอะ
ตั๊กแตน ปาท่องโก๋
จ้า สองจ้า สอง สองจ้า
เติมไป 200 วิ่งอยู่แค่นี้ครับ วิ่งอยู่เข้าบ้านแล้วก็เข้าสวน เข้าบ้านเข้าสวนอยู่แค่นี้ครับ ไม่เติมเยอะครับ 5 วันเติมครั้งครับ น้ำมัน 200 สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมจานอั๋นครับ พรุ่งนี้จานอั๋นไปสายๆครับ ที่หน้างานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ก็ไปเจอจานอั๋นที่หน้าเวทีครับ ไปเจอกันที่โน่นครับผม ก็ไปสายๆหน่อย ก็ไปถึงโน่นสักประมาณขับรถเกือบๆ 2 ชั่วโมงครับ จากหนองบัวลำภูไปที่มหาสารคามครับ ไม่ถึง 2 ชั่วโมงครับ ทางดีๆ เขาให้แล่นบ่แล่นเนาะเฮา <laughs> คอนกรีตอยู่นั่นน่ะ โอ้ย ขยะอีกแล้วนมโตนี่
สงสาร
กาแฟ กาแฟนมโต
สงสาร
โอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจานอั๋นครับ ตอนนี้จานอั๋นไลฟ์สดจะเข้าไปที่บ้านด่านครับ ที่บ้านด่านสุวรรณคูหาครับ
หน้าด่าน
อ๋อ หน้าด่าน หน้าด่าน นู่นด่าน บ้านนาด่านครับ ก็เลยไลฟ์สด
โอ้ย มืด มืด
เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้จานอั๋นก็สร้างรายได้ของ YouTube เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมมาติดตามจานอั๋นครับ
เอา คือมืดแฮงแท้
ฝนตั้งเค้าครับ มาซะมืดเลยครับ จะรอดไหมวันนี้
ไม่แรงไปเลยก็มืดปานนั้น ค่ำมาก็มืดโลด
เอา ค่ำมาก็มืด สวัสดีครับ คุณสมปองครับ JO2 ครับ สวัสดีครับ ของพี่สมปองเดี๋ยวผมเข้าไปติดตามนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปติดตามนะครับ ของ JO2 ครับ JO2 ท่านไหนที่จะให้ผมติดตามก็ทักมาได้เลยครับผม ในไลฟ์สดของเราครับ ถ้ารู้จักของคนอื่นก็ส่งรายชื่อมาได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตามให้ครับ นะฮะ คือของผมต้องติดตามทุกคนครับ เพื่อเปิดการมองเห็นครับ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ครับ ก็ต้องเข้าไปตอบครับ คอมเมนต์ก็ต้องเข้าไปตอบทุกคนครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ได้มากที่สุดครับ แต่บางคลิปที่ผมเอาลงไปแล้ว ข้อความเกือบ 300 200 300 กว่าข้อความก็ยังตอบไม่หมดครับ ไม่มีเวลาตอบครับ เดี๋ยวก็จะทยอยเข้าไปตอบครับ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามให้แล้วนะคะ โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามให้ครับผม โอเค ทางสะดวกครับ โล่งอยู่นะ ทางโน้นโล่งอยู่ ไม่น่าจะมีฝนครับ ก็พรุ่งนี้ เราเข้าไป ที่โดมก่อนนะครับ เข้าไปที่โดมหรือไม่กันก็ที่หน้างานเลยครับ กดติดตามแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากครับของ ช่องจานอันนำแน่ JO1 Official ครับ ชื่ออะไรครับชื่ออันครับชื่ออัน ส่วนมากเขาจะเรียกว่าจานครับจานจอจานสระอานอหนูครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็อันครับ ขอบคุณมากครับ ของพี่ใช้ช่องอะไรครับเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปติดตามให้ได้ครับผม ตอนนี้จานนั้น ขับรถอยู่อ่านไม่สะดวกครับผมต้องขอโทษจริงๆครับ จังหวัดไหนอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนครับตอนนี้ครับ จะขึ้นไป ครับที่สวนคูหา ใกล้ๆบ้านผือครับ โซนนี้ พอดี มาธุระนิดนึงครับ ขอโทษทีครับอ่านไม่ถนัดครับผม ตัวหนังสือเล็กแล้วก็ ขับรถอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจันอันครับ ก็พรุ่งนี้เจอกันที่ สารคามครับที่งาน เปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ จากนั้นก็ได้ลงชื่อให้กับทาง บอสเขาไปแล้วว่าจะเข้าไปถ่ายทำที่หน้าเวทีครับ
ถ่ายทำหรือถ่ายวิดีโอ
บอส ทำป้ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ อะไรนะ
ถ่ายทำหรือถ่ายวิดีโอ
ทำอะไรนะ
บอกถ่ายไปถ่ายทำหรือถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโอ
ทำได้หมดเลยครับทำคลิปทำวิดีโอได้หมดเลยครับ นะจนตอนนี้ก็จากนั้นก็ต้องปั่นเลยครับผม พี่ไปกับใครไปกับผู้ติดตามจันอันครับนะช่องผู้ติดตามจันอันครับ ก็จะเป็น พูดง่ายๆก็เป็นเพื่อนร่วมทางครับ <laughs> หูจะขาดไหม <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็มาด้วยกันครับไปไหนไปกันครับคนนี้ น่ารักมากครับ
ซีเอ็ด
ก็เสร็จจากงานก็จะเข้าไปหาลูกชายที่ม.สารคามครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เอาโทรศัพท์อยู่ไส
สติกเกอร์ส่งมาไม่ควรเกินสามตัวนะครับ ไม่ควรเกินสามตัวนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าให้เกินครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ให้เกินสามตัวครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่มีน้องเขาคอมเมนต์มา แล้วจานอั๋นก็รีบอ่านแล้วก็ไปดูคอมเมนต์อื่นมันเยอะครับ เขาบอกว่าไม่ควรเกินที่สามตัวครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ใครมีคำตอบก็ช่วยจานอั๋นส่งคำตอบมาได้เลยครับ ว่าทำไมถึงไม่ให้เกินสามตัวครับ
อืม ติดตามให้แล้วนะคะ กดติดตามแล้วค่ะ
อายุกี่ปีแล้ว
อืม
จานอั๋นยัง ผมหงอกแล้ว <laughs> จานอั๋นผมหงอกแล้วครับ กันยานี้ 23 กันยาก็จะเข้า 48 ครับ อายุ 48 ครับ
48
48 ขวบ <laughs> แก่แล้วครับตอนนี้ ไปไหนมาไหนเขาก็บอกว่าหน้าเด็กครับ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เขินตัวเองครับ
บ่มีไผญ้องเดะ ญ้องเองเดะนี่
ย่องเอง
อ้าว
FC ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ
อ้าว มันอยู่ตรงไหนวะ
ตอนนี้เราถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ
นี่ ไป โอ้โฮ
ก็ขอจบไลฟ์สด ไม่จบดีกว่า เดี๋ยวให้ผู้ติดตามลงไปสำรวจพื้นที่ก่อนครับ
เอาไปอีก ป๊าด คนหยังคือมาหลายแท้
คนเยอะครับ
อ๋อ
เรามาถึงหน้าด่านแล้ว
จอดหน้าร้านเขาทำไมลูก โอ้ คนหลายปานนี้
เดี๋ยวค่อยมาตามนะ
คนหลายปานนี้
เดี๋ยวขอไลฟ์สดอีกนิดนึงครับ คิดว่าจบแล้ว โอ้ โทษทีครับ พอดีจังหวะที่เราจอดรถแล้วก็ ผู้ใหญ่ที่เรานัดไว้ยังไม่มาครับ ก็เลยขอต่ออีกครับผม นะ เดี๋ยวผู้ติดตามเขาเข้าไปดูอยู่ครับตอนนี้ นะก็มีธุระนะครับที่จะ ดำเนินการกับทางผู้ใหญ่ที่เขานัดไว้ครับ ไม่ใช่จัดการนะดำเนินการ โทษทีครับ ก็พอดีเรานัดเรื่องของสถานที่ ในการจัดงานนะครับ เราก็ เข้ามาขออนุญาตเขาก่อนครับ ขอบคุณมากครับ จานอั๋นยังสับสนเรื่องของ การทำคลิปหวย นะการทำคลิปหวยเพราะบางคนเขาทำกันเขาคนติดตามเขาเป็นแสนเนี่ย เขายังทำเป็นรายได้ได้ แต่ของจานอั๋นเปิดไม่สร้างรายได้เลยครับตัวทำคลิปหวยครับ นะก็ไม่รู้ติดอะไรครับแต่จานอั๋นก็พยายามหลีกเลี่ยง วลีที่เกี่ยวกับตัวเลขครับ ให้มันออกไปในทางที่เขาเรียกว่าไม่งมงายไม่ อะไรอะผิดกฎชุมชนครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สู้ๆครับเช่นกันครับ ครับผมอยู่ของพี่ภาษาไทยชื่ออะไรครับผม ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวอ๋อ ครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม ของคุณ ชื่ออะไรครับเป็นขอเป็นภาษาไทยหน่อยฮะสวัยเหรอฮะ ใส่ อ่านยากนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ครับผมพอดีนะ ท่านผู้ใหญ่มาแล้วครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดคราวหน้าครับ
วันนี้มันแรงมากขึ้นแหล่แห้งแต่ว่า
นะ อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เพิ่นโค้งเขาซอยเพิ่น
ตอนนี้ คุณดูพี่6คนแล้วโอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงจานันขอทำธุระก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวค่อยเอามาติดตามครับสวัสดีครับ